สวัสดีค่ะ เมย์จาก Thailand Pool Tables นะคะ วันนี้จะพามาชมโชว์รูมสาขาพัทยาค่ะ Pattaya Pool Tables ค่ะ ร้านนะคะจะตั้งอยู่ที่ถนนพัทยากลางสาย สาม ค่ะ ซอยเฉลิมพระเกียรติ สิบแปดทับหนึ่ง ตรงข้ามกับโครงการ เอ็กไซต์ ค่ะ หากคุณกำลังมองหาโต๊ะพูลหรือ game room เพื่อไปทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวนะคะ สามารถมาดูที่ Pattaya Pool Table ได้เลยค่ะ ภายในโชว์รูมนี้นะคะ คุณสามารถมาทดลองเล่นและชมสินค้าต่างๆของเราได้ สินค้าภายในโชว์รูมของเรานะคะ ก็จะมีโต๊ะพูลหลากหลายรุ่น พินบอล ตู้เกม โต๊ะปิงปอง กระดานปาเป้า และอุปกรณ์เสริมอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะเมื่อเข้ามาภายในร้านนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีพื้นที่กว้างขวางนะคะ และมีโต๊ะพูลหลากหลายรุ่นให้ได้ทดลองเล่นได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ โดยในร้านนะคะจะแบ่งออกเป็น สี่ โซนค่ะ โซนที่หนึ่งของเรานะคะ จะมีทั้งโต๊ะพูลจากแบรนด์ชั้นนำเพื่อให้คุณได้สนุกไปกับการเล่นกีฬาที่คุณชอบ มีทั้งขนาด เจ็ด ฟุตถึง เก้า ฟุต ให้เลือกเพื่อความสะดวกสบายของคุณและยังมีดีไซน์แตกต่างกันออกไปด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะ เรายังมีเฟอร์นิเจอร์ outdoor หลากหลายคอลเลกชันสำหรับท่านใดที่ต้องการเฟอร์นิเจอร์เอาไว้ผ่อนคลายริมสระน้ำ สนามกลางแจ้ง หรือระเบียงบ้านนะคะ เฟอร์นิเจอร์ของเราตอบโจทย์มากค่ะ เพราะสามารถตากแดดและกันน้ำได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะโซนต่อมานะคะก็จะมีโต๊ะชัฟเฟิลบอร์ดและโต๊ะเทคบอลที่นำเข้าจากประเทศฮังการี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งบริษัทเรานะคะ Thailand Pool Tables เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการค่ะและในโซนถัดมานะคะ จะเป็น game room zone ค่ะ ที่เป็นโซนของความสนุกสนานเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะ ที่มีทั้งตู้พินบอล เกมอาร์เคด และ dartboard ค่ะและในโซนต่อมานะคะ จะเป็นโซนของ Accessory Zone นะคะ ที่มีทั้งอุปกรณ์ของพูลและสนุกเกอร์ รวมทั้งไม้ที่มีคุณภาพนะคะ หลากหลายรุ่นหลากหลายแบบ เพื่อให้ทุกท่านสามารถเลือกได้ตามความชอบได้เลยค่ะ รวมถึงลูกพูลที่มีคุณภาพดีเยี่ยมและอุปกรณ์เสริมอื่นๆ เช่น คิว ชอล์ก กระเป๋าใส่ไม้คิว ยังมีคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเพื่อช่วยให้คุณเลือกซื้ออุปกรณ์ที่เหมาะสำหรับความต้องการและรูปแบบของคุณอย่างแม่นยำได้ด้วยนะคะ ไม้คิวของเรานะคะ มีเริ่มต้นตั้งแต่รุ่น Standard จนถึง Professional ทั้งแบบท่อนเดียวและสองท่อน และไฮไลท์ของห้องนี้นะคะ ก็ยังมีโต๊ะพูลรุ่น Hero by Lassan ขนาด เก้า ฟุต และยังมีโต๊ะฟุตบอลรุ่น Urban จากแบรนด์ Gate Billiard อีกด้วยค่ะ คุณกำลังมองหา game room หรือโต๊ะพูลเพื่อเพิ่มกิจกรรมร่วมกับครอบครัว ที่นี่เรามีอุปกรณ์ทุกอย่างให้คุณได้เลือกนะคะ ที่ Pattaya Pool Table ค่ะ ร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา สิบโมงถึงหนึ่งทุ่มนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Pattaya Pool Table ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ